สวัสดีค่ะท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุขทุกศุกร์ทุกท่านนะคะ กลับมาพบกันอีกครั้งสำหรับรายการที่นำความสุขมามอบให้กับทุกๆท่านในทุกวันศุกร์ ครั้งนี้ดิฉันได้กราบนิมนต์หลวงแม่ธัมมนันทาภิกษุณีเถรวาทรูปแรกของประเทศไทยเป็นแขกรับเชิญในรายการกราบนมัสการหลวงแม่ค่ะ
ขอเจริญพรค่ะ
หลวงแม่ค่ะลูกเคยได้ฟังตอนที่หลวงแม่เทศในวันพระ แล้วก็มีความรู้สึกประทับใจอย่างยิ่งเลยจากข้อความที่หลวงแม่อยากจะสื่อสารมายังพวกเราก็เลยขออนุญาตนำสิ่งที่หลวงแม่เคยเทศมาครั้งหนึ่งแล้วเนี่ยมาขยายความกันในรายการในตอนนี้นะคะหลวงแม่ เป็นเรื่องที่ น่าจะเกี่ยวข้องกับความงดงาม ทางด้านจิตใจซึ่งหลวงแม่เล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องของอาจารย์ชาวอินเดียท่านหนึ่งก็เลยอยากจะกราบขอโอกาสหลวงแม่ได้เล่าถึงเหตุการณ์นั้นให้ฟังสักนิดได้ไหมคะ
ช่วงนั้นหลวงแม่เป็น ผู้อำนวยการศูนย์อินเดียศึกษาที่อินเดียค่ะ ที่ประเทศไทยนะคะตอนนั้นอยู่ที่ธรรมศาสตร์ค่ะ คราวนั้นนะเราจัดงานรามลีลาเป็นการแสดงบนเวทีค่ะเป็นการแสดงละครบนเวทีโดยที่ผู้แสดงเนี่ยเป็นคณะ อาจารย์จากวิทยาลัยนาฏศิลป์ของอินเดียจากเมืองมัดรัสค่ะมัดรัสได้อยู่ทางตอนใต้ของอินเดียตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นเชนไนนะคะ เราไม่มีคนช่วยงานมากนักเพราะฉะนั้นตั้งแต่การจัดเวทีใหญ่ของธรรมศาสตร์นะคะหลวงแม่ก็ไปเข้าไปช่วยเขาตั้งแต่เช้าเลย บรรดาผู้ที่จัดเวทีเนี่ยก็คือตัวละคร ที่จะมาเล่นในตอนเย็นแต่ตอนนั้นน่ะสภาพเป็นกุลีเลยล่ะ อาจารย์บรรดาอาจารย์ทั้งหลายนะคะตั้งแต่หนุมานพระรามพระลักษณ์เนี่ยนะคะลงมาช่วยกันจัดยก ม่าน กำกับม่านนะคะม่านบนเวทีทำยังไงไงเหนื่อยทั้งวันเลยเสร็จแล้วก็ในงานแสดงจริงๆเนี่ยเป็นตอนเย็น หลวงแม่ก็ได้เห็นการทำงานของเขาตั้งแต่ต้นเลยจนเย็น อย่างหนึ่งที่หลวงแม่ประทับใจมากๆคือตัวอาจารย์นะคะตัวอาจารย์ที่เป็นผู้กำกับการแสดงเนี่ยเขาไม่พูดเลยสักคำหนึ่งเป็นผู้ชายที่รูปร่างผอมบางนะคะแล้วก็ใส่แบบเสื้อแขกอะค่ะเสื้อแขกสีขาวแขนยาวนะคะแล้วข้างล่างก็จะเป็น โจงกระเบนแต่เป็นโจงกระเบนแบบแขกสีขาวเหมือนกัน เวลาที่ตัวละคร ออกฉากเนี่ยตัวละครทุกตัวตั้งแต่ พระรามพระลักษณ์ลงมาจนกระทั่งหนุมานจะต้องมาแตะเท้าอาจารย์แล้วก็ออกฉากไป อาจารย์ก็จะยืนอยู่เหมือนกับให้กำลังใจ แตะศีรษะลูกศิษย์แต่ละคนที่เข้ามากราบนะคะ เป็นงานใหญ่สำหรับหลวงแม่นะแต่ในขณะเดียวกัน หลวงแม่นึกว่าผู้กำกับเวทีเนี่ยจะต้องโฉงชางดุคนนั้นดุคนนี้นะคะแต่ว่าการที่เราไปร่วมงานกับเขาเนี่ย ได้เห็นว่าผู้ที่เป็นผู้กำกับเนี่ย ไม่ได้พูดอะไรเลยอาจจะมีพูดบ้างแต่ไม่มีการดุไม่มีเสียงจากผู้กำกับเลยนะคะแล้วผู้กำกับเนี่ยเป็นคนที่จะคอยให้พรลูกศิษย์เวลาที่ลูกศิษย์ ออกแสดงหลังจากที่คณะนี้เขากลับไปแล้วเนี่ยหลวงแม่ก็เขียนจดหมายถึงเขาบอกว่า หลวงแม่ได้เห็นความงามในการที่เขากำกับฉากเนี่ยนะคะอาจารย์ท่านนี้ท่านตอบมา เพียง 2-3 ประโยคเท่านั้นนะคะท่านบอกว่า ถ้าคุณไม่มีความงามนั้นอยู่ในใจคุณก็จะไม่เห็นความงามข้างนอก ประมาณนี้นะคะจดหมายประมาณนี้ประทับใจมากหลวงแม่ประทับใจมากนะคะแล้วก็พยายามที่จะสื่อสารความรู้สึกประทับใจของหลวงแม่ดร.กาญจนาจะถามว่าไอ้ความประทับใจนะมันเป็นความสุขหรือเปล่ามันเป็นความอิ่มเอิบใจนะที่เราได้สัมผัสได้เห็นความงามอย่างที่เล่ามาเนี่ยค่ะ
หลวงแม่กำลังจะบอกว่าการที่เราจะเห็นอะไรสวยงามงดงามได้เนี่ย ภายในของเราต้องงามซะก่อนอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ต้องมี หน่อเนื้อ เชื้อต้องมีเชื้อแห่งความงามในตัวเราอะค่ะไม่งั้นเราจะไม่สามารถเห็นได้หรือบางทีเขาบอกว่าการที่เราเห็นข้างนอกนะเป็นการสะท้อนถึงข้างในของเราค่ะ
แล้วมันจำเป็นต่อมนุษย์อย่างไรคะที่เราจะ เห็นความงามในลักษณะต่างๆ
เราก็อยากมีความสุขไม่ใช่เหรอสุขทุกศุกร์เนี่ยนะคะอยากจะมีความสุขไม่ใช่เหรอเห็นก้อนขี้หมาสักก้อนหนึ่งถ้าเราสามารถจะเห็นความงามความพิเศษในก้อนขี้หมาก้อนนี้นะคะ
ค่ะ
ใครรู้สึกดี ใครมีความสุข
เรา
เรา
ค่ะ
ใบไม้เนี่ยใบไม้ที่มันกำลังร่วงลงมาจังหวะที่ใบไม้ร่วงจังหวะที่ดอกไม้โปรยลงมาเนี่ย เราสามารถจะ capture จับ ความงามนั้นได้จับต้องความงามนั้นได้ ด้วยใจของเราใช่ไหม แล้วใบไม้มีความสุขหรือเรามีความสุข
เราอีกนั่นแหละค่ะ
เราเองเป็นคนที่มีความสุขเพราะเราเองสามารถที่จะสัมผัสได้ในความงามของธรรมชาติที่อยู่นอกตัวเรา
แล้วความสามารถในการมองเห็นความงามเนี้ยมันฝึกได้ไหมคะ หรือมันเกิดโดยธรรมชาติของมนุษย์เอง
มันอยู่ที่จิตค่ะ ถ้าเราฝึกจิตของเราให้ละเมียดละไมขึ้น ละเมียดละไมขึ้นนะคะ จะสามารถสัมผัสได้ ในสิ่งที่ธรรมชาติเขาเผยแสดง
มีคนบางคนหรือบางกลุ่ม อาจจะมองไม่เห็นความงามของอะไรเลยรอบๆตัวค่ะหลวงแม่
ค่ะ อันนั้นก็บายบาย
คือ มันจะต้องเริ่มต้นกลับมาที่ตัวเองอีกแล้วนะคะ
กลับมาที่การฝึกจิตของเรานะคะ จิตของเราเนี่ยแรกๆเนี่ยมันหยาบ แรกๆมันหยาบ แล้วมันจะค่อยเนียนขึ้นละเอียดขึ้น เมื่อ2วันก่อนนั้น หลวงแม่ ใช้ให้ดร.กาญจนาเนี่ย ตำฟ้าทลายโจรใช่ไหม
ค่ะ
ตำฟ้าทลายโจรกว่าจะละเอียดเนี่ยมันต้องกรองมากี่ครั้ง กรองเสร็จแล้วหลวงแม่ก็เอาไอ้ที่หยาบๆที่มันยังไม่ได้ละเอียดเนี่ยใส่ครกกลับไปแล้วก็ดร.กาญจนาก็ตำต่อไป ใช่ไม่ใช่
ใช่ค่ะ
การฝึกจิตเป็นประมาณนั้น กว่าที่มันจะใช้งานได้นะคะ มันต้องผ่านการร่อนการกรองหลายครั้ง
เพราะฉะนั้นมันจึงต้องพยายามย้อนมองตัวเองให้มากๆบ่อยๆนะคะหลวงแม่
ค่ะ
แล้วก็ มองเห็นจุดอาจจะเป็นข้อบกพร่องหรือข้ออ่อนด้อยของตัวเองเนี่ยแล้วก็พยายามนำมาปรับปรุงให้ได้ มันจึงจะ เหมือนกับ ฟ้าทลายโจรที่หลวงแม่เล่าว่า มันไม่ใช่ครั้งเดียวแล้วมันจะได้มันต้องผ่านการบด กรองบดกรองอยู่อย่างนั้น
ค่ะ
ลูกก็เลย อยากจะทราบถึง ผ้าเช็ดหน้าอยู่ผืนหนึ่งคือลูกมองเห็นถึงความเชื่อมโยงของสิ่งเหล่านี้ค่ะเพราะว่า มันมีผ้าเช็ดหน้าอยู่ผืนหนึ่งที่หลวงแม่พูดถึงแล้วก็เล่าให้ลูกฟังแล้วลูกเชื่อว่ามันน่าจะเชื่อมโยงกับความงามของจิตใจ
ค่ะ
มันเป็นความเชื่อมโยงของการฝึกจิตใจให้ค่อยๆละเอียด และงดงามขึ้นก็เลยอยากจะกราบขอโอกาสหลวงแม่เล่าให้ฟังสักนิดได้ไหมคะว่าผ้าเช็ดหน้าที่หลวงแม่ประทับใจนำมาใช้จนถึงทุกวันนี้หรืออาจจะไม่ได้ใช้ในลักษณะของการนำมาใช้แต่ว่ายังคงเก็บรักษาและก็ชื่นชมถึงความงดงามนั้นเนี่ย มันเริ่มต้นอย่างไรบ้างคะ
ผ้าเช็ดหน้าผืนนี้ค่ะ ให้ลูกดูนะคะ close up ได้ใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดหน้าผืนเนี่ยเป็นผ้าเช็ดหน้าที่ อาจจะไม่ใช่ผ้าเช็ดหน้านะ เป็นผ้าที่หลวงแม่ซื้อมาจาก ซิสเตอร์ค่ะซิสเตอร์ก็เอามาขายซิสเตอร์ก็เอามาขายที่โรงแรมหลวงแม่ไปประชุมที่โรงแรมแล้วก็ตอนที่เดินออกมาเนี่ยนะคะมีซิสเตอร์มาตั้งโต๊ะขาย หลวงแม่ สะดุดตากับผ้าผืนนี้มากเพราะมันเป็น <coughs> งานฝีมือ งานฝีมือผ้า <coughs> การปัก cross stitch บนผ้าธรรมดา สำหรับคนที่เคยปัก cross stitch นะคะจะเข้าใจสิ่งที่หลวงแม่พูดปกติแล้ว cross stitch เนี่ย คือการปักไขว้กันนะคะจะต้องปักบนผ้า cross stitch ค่ะผ้า cross stitch เนี่ยก็จะมีเป็นช่องๆให้เราปักเป็นช่องโตหน่อย แต่ผ้าผืนนี้เป็นผ้าที่ปักบนผ้าธรรมดาปักบนผ้าฝ้ายทอมือธรรมดาซึ่งนั่นหมายถึงว่ามันละเอียดมากละเอียดมากนะคะในการปักละเอียดมากเนี่ยลวดลายก็งามมากหลวงแม่ซื้อมาแล้วก็เก็บเอาไว้โดยที่คิดว่าจะถอดลายออกมาแล้วหลวงแม่จะปักตาม หลายสิบปีผ่านไป หลายสิบปีผ่านไปเป็น20 ปีได้นะคะเพราะสิ่งที่เล่าเนี่ยหลวงแม่ยังไม่ได้บวช หลวงแม่ก็มาค้นพบผ้าผืนนี้อีกยังมีราคาที่ชาวอินเดียเขา ราคานี้อยู่บนกระดาษนะคะแต่เขาใช้ได้เย็บเอาไว้บนผ้าผืนนี้พอมาเจอเข้ารู้หลวงแม่ก็ประทับใจแน่นอนที่สุดมันก็เก่าเก็บตามรอยพับเนี่ยนะคะรอยพับเนี่ยมันเหลืองละหลวงแม่ก็ส่งให้หลวงพี่บอกหลวงพี่ช่วยซักให้หลวงแม่ทีนะแช่ผงซักฟอกนานหน่อยซักท่านก็ซักส่งกลับมาแล้วก็ส่งกลับมาในลักษณะอย่างเงี้ยค่ะพับอย่างเงี้ยเดี๋ยวหลวงแม่พับให้ดูใหม่นะ ถ้าเป็นอย่างนี้สวยไหมคะ
สวยขึ้นค่ะ
สวยขึ้น
คือเห็นความงามชัดขึ้น
คือถ้าไม่เห็นความงามเนี่ย พี่ก็จะพับผ้าส่งมาให้หลวงแม่ แต่ถ้าพี่เห็นความงามของ ปักลายปักเนี่ยนะคะพี่จะไม่มีวันพับครึ่ง ไม่มีวันพับตรงกลางภาพนึกภาพออกนะพับตรงกลางภาพเลย
ค่ะ
นั่นคือพี่ไม่เห็นความงาม พี่นึกว่าพี่ไปซักผ้าเฉยๆอะนะคะแต่หลวงแม่ผ้าผืนนี้ให้ไปซักเพราะมันมีลายนี้อยู่เพราะฉะนั้นเวลาที่หลวงแม่ส่งไปให้ซักเนี่ยก็ส่งไปในลักษณะนี้นะคะแต่หลวงพี่ท่านส่งกลับมาในลักษณะผ้าพับ
อืม ค่ะ โอ้
นี้คือความละเอียด นี่คือความละเอียดอ่อนที่ถ้าเราไม่เห็น เราก็ไม่เห็นความงามของผ้าปักผืนนี้
ลึกซึ้งมากๆค่ะหลวงแม่
ค่ะ
ภาพที่หลวงแม่นำเรา เข้าไปสู่ความงามนั้นเนี่ย ทำให้ลูก คิดไปถึงเรื่องของคนอีกคนหนึ่งที่ลูกเชื่อว่าคนทั้งโลกเนี่ย เคยได้ยินชื่อเขาและรู้จักเขาเป็นอย่างดีไม่โดยตรงก็โดยอ้อมผ่านสินค้าของเขา ก็คือสตีฟ จ็อบส์ค่ะหลวงแม่
ค่ะ
สตีฟ จ็อบส์ได้รับ การยกย่องว่าเป็นคนที่ละเมียดละไมคือเขาไม่ใช่ทำงานทางด้าน คอมพิวเตอร์ไอทีอย่างเดียวแต่เขาเป็นศิลปินค่ะเขามองเห็นความงามตอนที่เขาเล็กๆอะค่ะ มีโอกาสได้ช่วยคุณพ่อทาสีรั้วค่ะ แล้ว หลังจากเสร็จงานเขาก็ถามพ่อเขาว่าผลงานเขาเป็นอย่างไร พ่อก็ชมนะคะว่า ทำได้ดีทาสีรั้วออกมาเนียนสวยดี แต่ ทาแค่ด้านนอกอะไม่พอ สตีฟก็บอกพ่อว่าก็ด้านในไม่มีใครเห็นนะพ่อ พ่อบอกว่า แต่เราเห็น เพราะฉะนั้นก็เลยให้ลูกชายเนี่ยซ่อมด้วยการทาสีรั้วด้านในให้ดีเพียงพอกับสีด้านนอก แล้วนี่เป็นจุดตั้งต้นของ ผลิตภัณฑ์ของ Apple ที่ออกมาสวยงามทุกๆผลผลิตที่ออกมาในแต่ละโมเดลที่ออกมา
ค่ะ ค่ะ
เพราะมันเริ่มต้นจากความงามที่ใจของคนที่ตั้งใจจะผลิต ผลงานนั้นๆออกมาค่ะหลวงแม่
บางทีนะคะที่เราไม่เห็นความ เอกลักษณ์หรือว่าความเด่นของงานเนี่ยเราอาจจะไม่เคยทำงานนั้นแล้วอาจจะไม่เคยรู้ว่ามันยากเย็นแสนเข็ญยังไงเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงด้านหลังนะคะอยากจะให้ดูด้านหลังของผืนนี้ค่ะ อันนี้คือด้านหลังของผืนนี้ค่ะ ขอ close up นะคะจะเห็นว่าเนียนมากๆ
ค่ะ หลวงแม่ทำเองไหมคะ
ผืนนี้ยังทำเองไม่ได้ค่ะผืนนี้มันละเอียดมากเพราะผ้ามันเนี่ยนะคะเป็นผ้าทอธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่ผ้า cross stitch ค่ะซึ่งตัวเองเนี่ยคิดว่าจะมาแกะแบบก่อนแกะแบบลงกระดาษนะคะแล้วจะมาปักตามนะคะ
ค่ะ
เป็นอะไรที่ เป็นฝีมือชั้นครูละแล้วตอนนี้ครูนี่แก่แล้วนะคะไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะแต่อย่างน้อยที่สุดไม่ว่าเราจะสามารถทำได้เองหรืออาจจะทำไม่ได้เองในหลายๆเรื่องแต่การที่เราเริ่มต้น เห็นความงามในสิ่งนั้นๆ
เห็นความงาม
เท่ากับเราได้เห็นความงามของผู้อื่นนะคะหลวงแม่ อย่างที่อาจารย์ท่านนั้น
ค่ะ
ที่เป็นผู้กำกับเวทีที่เป็นอาจารย์ของลูกศิษย์ของหนุมานอะไรต่างๆที่แสดงในวันนั้นให้เราดูเนี่ย
ค่ะ
รวมถึงจดหมายที่ท่านตอบหลวงแม่กลับมาเนี่ยสร้างความประทับใจให้เราและมองเห็นว่าความงดงามที่เราสามารถมองเห็นในผู้อื่นหรือในสิ่งอื่นเนี่ยสุดท้ายแล้วมันนำความสุขและความสำเร็จมาให้
ใช่ค่ะใช่คือความละเมียดละไมเนี่ยนะคะความละเมียดละไมหรือว่าความงามของธรรมชาติที่ธรรมชาติเผยแสดงให้เราดูแล้วเราสามารถจะรับได้เราสามารถจะรับได้กับความงามนั้นเนี่ยนะคะ เป็นความสุข รู้สึกดีไหมรู้สึกดีมากๆเลยรู้สึกแฮปปี้นะคะนั่นแหละเป็นความสุขนะคะดอกสีตรังเรามีสีตรังอยู่3-5ต้นค่ะตอนนี้ตายไป 2-3 ต้นแล้วเวลาที่สีตรังเขาโปรยดอกลงมาเนี่ย บางทีมีลมแรงหน่อยนะคะโปรยดอกลงมาพร้อมๆกันเนี่ย งามมากๆเลย
เป็นการสะท้อนถึงความงดงามของจิตใจของผู้มองนะคะ
ผู้มอง
แล้วก็ อยากจะ ให้ท่านเห็นภาพไปพร้อมกันว่า อย่าคิดว่าความงามกินไม่ได้จริงๆแล้วทุกวันนี้โดยเฉพาะในโลกของธุรกิจ
ค่ะ
ในโลกของการแข่งขัน คนที่เป็นศิลปินคนที่มีตาและมีใจที่มองเห็นความงามได้คือเจ้าของธุรกิจ ขนาดใหญ่ในโลกอย่าง Apple ต้องขออนุญาตที่จะชื่นชมตรงนี้เพราะ Steve Jobs คือศิลปินในความเห็นของลูกนะคะและวันนี้เรามีศิลปินที่อยู่ต่อหน้าเราคือหลวงแม่ธัมมนันทาซึ่งเป็นผู้ที่มีความงามในจิตใจจึงจะสามารถมองเห็นความงามของผู้อื่นและความงามของสิ่งอื่นดังที่ท่านอาจารย์ท่านนั้นได้ตอบจดหมายกลับ หลวงแม่นะคะ ท่านบอกว่าคุณจะเห็นความงามในผู้อื่นได้ ก็ต่อเมื่อคุณมีความงามนั้นแล้วอยู่ในใจ
ค่ะ
กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะที่ เผยแสดงสิ่งที่เป็นความงามในจิตใจของหลวงแม่ในวันนี้
ที่หลวงแม่เล่าเนี่ย แล้วดร.เอสามารถจะชื่นชมได้เนี่ยก็แสดงว่าดร.เอก็มีเชื้อของความงามในใจเหมือนกัน
กราบขอบพระคุณหลวงแม่นะคะที่ cheer up ก็คือให้กำลังใจลูกแล้วก็
ค่ะ
จะพยายามปลูกเชื้อนี้เลี้ยงดูให้เชื้อแห่งความงามเหล่านี้เนี่ยเติบโตงดงามขึ้นเรื่อยๆเพื่อจะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและผู้อื่นต่อๆไป
สาธุ
กราบขอบพระคุณหลวงแม่เป็นอย่างสูงนะคะ
ขอเจริญพรค่ะ
กราบนมัสการค่ะ